นมัสการครับอาจารย์
นมัสการครับ
สาธุสาธุ
นมัสการกลางสายฝนมื้อนี้ก็ได้ฝนกำลังตก
แม่นอยู่
เลขโตเลขก็อยากได้
<laughs>
ฝันก็อยากฮู้
ฝันก็อยากพูด
พาฝนมาเลยเด้อาจารย์นี่
โอ้ โอ้คักเนาะ
เป็นได้อาจารย์ฝันมาที่นี่
กะ ฝันกะฝันไปต้องตามแนวทางกันแล้ว
โอ
ฝันว่า
้
คนมาวัดหลายว่าซั่น
ครับ
มาแต่ว่าบ่อยู่เป็นนั่นคือเก่า อยู่กลุ่มไผกลุ่มมันแหม
อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
เออ
คือเห็ดปวกไก่น้อยนี่วะ
แม่นอยู่ <laughs> อยู่เป็นกลุ่มไผกลุ่มมันเขาเจ้าก็โซกันเรื่องของเขาเจ้าหั่นล่ะ
<laughs> แต่ว่ากับคนหลายเต็มวัดคือเรา
บางคนหลายมาเต็มวัดคือเก่า
โอ้
ก็ว่าก็อยู่เป็นกลุ่มไผกลุ่มมันว่าเจ้าบ่คืออยู่บ่บ้านนี่ ผมว่า
เป็นกลุ่มไผกลุ่มมันเป็นกลุ่มนี่ก็เป็นก้อนเป็นกลุ่มมันสิบ่อาจารย์เฮาสิตีเป็นไดตีเป็นเลขเป็นเบอร์บ่ลักษณะนี่
เออ เออ แม่น มันก็ คันความหมายผมก็ว่ากันได้จะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนไว้มันนี่มันก็ เรียกยังอยู่ตัวเก่านั่นแหละ
เนาะ
คงเดิมน่ะเลขก็ได้ผมว่า
ยังบ่เปลี่ยนไปหน้ามาหลังที่
แม่นบ่ได้เปลี่ยนไปหน้ามาหลังดิ
ครับ
คันเปลี่ยนไปหน้ามาหลังก็เจ้าสิย่างเขามาบอกก็ดอก
แม่นบ่
เออคือ
จังสุงวดฝันก็ได้ที่
แม่นเจ้าก็ย่างเขามาบอกโลด อันนี้เขาเจ้าก็เล่นม่วนอยู่กลุ่มไผกลุ่มมันอยู่ธรรมดาอยู่แหม
แต่ว่าก็อยู่ในเดินวัดนี่ล่ะมันบ่
อยู่ในเดินวันเฮานี่แหล้วแขกสู้อ่ะสวดอยู่
โอ้ยเสียดายงวดบางนึงอะนะเขาเจ้าสู้ป้ายเลข0กับเลข 01แหมอยู่กลางเนี่ยเนาะ
ดูนึงอยู่กลางวงกลมไว้พร้อม
ครับ
ผู้ใดเขาเจ้าคมมีมากของผู้ใดเขาเจ้าก็ว่าสิได้สิได้
โอ้ย1กับ7ตัวเดียวกัน1กับ7ตัวเดียวกันอยู่ผู้ใดคอมเมนต์มาก็ได้ว่า
เออ แม่นแม่นแม่น
เฮาหันนั้น บ่มักซะนี่แหล้วเลขก็เลยบ่ได้ซื้อครับ
เออแม่นอยู่เฮาผันบ่มักซาบาดนี่
ครับ
เออก็เด่นๆซ้ำเด้ล่ะก็บอกรอบสุดท้ายเนาะ
ครับ ครับ
แห่มาโค้งสุดท้ายซ้ำ
โอ้ยบอกแต่เนิ่นๆใจดินี่ก็ลืมไปเลยดิบัดเนาะ ผลสุดท้าย
<laughs>
ก็เลย
เออ
มาลุยช่วยหุ้มใจ
ดากาบอกก็ขอบุญขอคุณทุกคนเอาน้ำมาถวายหรือว่าท่านได้มาเนาะ
ครับ
น้ำอยู่น้ำกินโอ้ยคัน มอบไปแล้วญาติโยมก็ศรัทธาหลายนี่เนาะ
ครับผม
เออคอยเขามาคอยเขามาได้ คอยเขามาด้านว่าท่าสีศาลาจังซี่ก็ เริ่มเขามาอยู่ดิ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ท่าสีศาลาล่ะหลังบางไงอลังการนั่นล่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้
โอ้ศรีศาลาเพิ่นกะนั่นโยนบ่
เออ
ศรีศาลาเพิ่นกะมี FC ผู้ใจบุญสุนทานเพิ่นกะ โอนจตุปัจจัยมาให้ค่าสงค่าสีอยู่
เออ แม่นแม่นแม่นเออ
ที่ค่าอยู่ทั้งช่องเดี๋ยวนี้ก็ค่าอยู่700ค่าน้ำเพิ่นโอนมาแล้วเพิ่นบอกว่าซื้อน้ำไปถวายอาจารย์วัดดงนาเบิ้นนี่แน่เด้อว่าซั่น
<laughs> เออสาธุ
มื้อนี้เข้ามามันฝนตกก็เลยบ่ได้ซื้อเดี๋ยวก็อีกจักมื้อสองมื้อเดี๋ยวผมสิซื้อเข้ามาถวายอยู่
เออ เออเออแม่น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  อันนี้สร้างแก่นเพิ่นก็พุ่นล่ะท่าสีศาลาให้อยู่พุ่นล่ะ
โอ้ท่าศรีศาลาติ
เออก็อลังการเพิ่นว่าเขาจะว่าอลังการเลยว่าซั่น
ถ้าสีกลางสายฝนเลยพระอาจารย์
<laughs> ให้ท่าทางใน
เออ
เออ
มันสิเป็นแอร์บัสเด้
เออ
เป็นไล่แอร์บัส
แต่ว่าเรื่องแนวทางนี่ ผมก็ยังข้องใจยัง บ่ทันได้อยากเชื่อปานใดว่าแมวจับได้เลขตัวเก่าแหม เนาะ
อืม เลขแมวในจับได้เลขตัวเก่าที่ว่าอาจารย์
เออมันจับแล้วต่องวดกะทีมงานบุญนี่ตัวมาแม่นบ่
ครับครับ
จับต่องวดบัดให้มันจับวางสองมือขึ้นหลังมันจับได้ตัวเก่าแหม
อืม
เงิดบ่ จับได้หนึ่ง มันก็จับได้อัน เนี่ยมันจับได้หนึ่งหนึ่งอันนี่ไหม จับได้ 196นี่ไหม
ครับ อืม ว่าพูดในส่วนตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงไหนบ่ล่ะอาจารย์
บ่ยังอยู่คือเก่าอยู่
อ๋อ
เออยังอยู่คือเก่า เออ ตัวเลขว่าเปลี่ยนแปลงไปไสมาไสดอก
ครับผม
เออ
อ๋อ
เออยังอยู่คือเก่านี่ละงามๆอยู่คือเก่านี่ละ เออ ถึกแมวน้อยเฮา คือว่าผู้ใดญาติโยมผู้ใดเพิ่นอยาก อันห้องน้ำก็แล้วไปแล้ว3ห้องเนาะทาสีไป5ห้อง4 ห้อง
ครับ
ห้องน้ำก็ได้บาดนี้ก็
ครับ
ขึ้นศาลาใหญ่บาดนี้โอ้ยแนวเฮ็ดแนวสร้างก็แฮงหลายเนาะ
ครับ
เออพระก็บ่อยากอยู่ซื่อๆอยากเฮ็ดอยากสร้าง <laughs>
มันเป็นสองส่วนกะมันก็มีเลขแมวเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็เลขฝันอาจารย์นั่นบ่
เออ แม่น ครับ
ใส่หน้าเลขฝันเปิดไปร่องอยู่หน้าใดล่ะอาจารย์ ให้ FC เพิ่นเบิ่ง เลขฝันอยู่หน้าใดเนาะบัดนี้สมมุติ
เนี่ยเลขฝันน่ะ
โอ้เลขฝันเนาะ
เออ
นี่เลขฝันมีจังซี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เออ
ถือ นิ่งๆเด้อบัดอาจารย์เอา
อันทั้งเพิ่นโทรมาถามว่า อายุอ้ายนี่เท่าใดเท่าใดเกิดพ.ศ.
เออแม่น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 อาจารย์เออเขาเจ้าคอมเมนต์มาอีหลี
หยัง แม่นอยู่
อายุอ้ายน่ะเกิดพ.ศ. เท่าใดชื่ออายุเท่าใดจังซี่นะ
แม่นกะว่าเกิดพ.ศ. 04
ครับ
เออให้บวกลบคูณหารเอาโลด
ครับ
<laughs> คันบอกไปมันสิละว่าสิก็สิมาหลายโตแม่นบ่ล่ะ
โอ้เออเอา
เออพี่เออ
04 เอาลองดู04ฮอดปีนี้อายุเท่าไหร่
62เออ
62เนี่ย
<laughs>
มันส่งสิเพิ่มขึ้นมาเรื่อยตัวนี้
เออก็เลยบอกว่าให้ FC นี่ตัดสินใจเอา
ครับ
เออว่า มันสมควรหรือบ่สมควรเนาะ
ครับผม
เออตัดสินใจเอาเบิ่งตัวนี้
ก็ดีเด้62 56 65เด้เลข5กับเลข2ตัวเดียวกัน
ลองหมุนลงมึงเพียงที่
<laughs>
คันหมุนลงไปเลข2มาดิ
เออ เอาเด้อบาดนี่เด้อ
เออ
เออ ก็ว่ามัน
เออ
นั่น
เน้นให้แล้วละ
ครับ
มันยังอยู่ซ้ำนี่อยู่
ครับ
เออ
เดี๋ยวกับเบิ่งจอมือจอเว้นเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงจังไหนเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ว่าเพิ่นในส่วนเลขไอ้ชุดฝันกับเลขแมวนี่มั่นใจในส่วนใดหลายกว่าอาจารย์
อัน ความมั่นใจนี่ที่ ก็เลขแมวมันก็เป็นไปส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ
เลขฝันก็เป็นไปส่วนหนึ่ง
แต่ว่ามั่นใจทั้งส่วนใดหลายบัดนี้อาจารย์
ส่วนฝันพี่แหล้ว
มั่นใจฝันหลายก่อนบ่
แต่ว่าเลขแมวมั่นใจสามตัวเลย
โอ้ เลขแมวมั่นใจนาสิมาเป็นเลขสามตัว
แม่นเพราะว่ามันจับได้สามตัวคือเก่าดิแต่ว่ามักเบิดที่เดี๋ยวนี้จักสิว่าจังได๋ว่าทางก็บ่
โอ้
อาจจะเป็นรางวัลเลขท้ายเลขหน้าเลขท้าย
โอ้ แมนแมนแมน
คือในหันเนาะโอ้ย ก็เป็นจังบุญอยู่ดอกผู้มันตีได้ก็มีตีความฝันได้ก็มีอยู่
ครับ ครับผม
เพิ่นเทียละคนเพิ่นคอมเมนต์มาในของผู้จังอันซ่องจังนึงเพิ่นก็ว่า เลขอาจารย์เขาอยู่เด้อวันนึงหันจะน้อยใจเด้อเมื่อคืนนี้เดี๋ยวคอมเมนต์มา
ครับ
ผมไล่อ่านมึงอยู่
ครับ
เพิ่นก็ว่าเลขเขาอยู่เด้อพระอาจารย์เอ้ยเลข7กับเลข1เป็นเลขตัวเดียวกันนะเจ้าก็ว่าอยู่
ครับ
เมื่อคืนผมก็ไล่อ่านมึงอยู่
ครับ
ซ่องที่มาก็ว่านั่นอยู่
ครับ
ก็เป็นจังบุญจังคุณของพวกเขาอยู่ดอกว่าได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ
ครับ อ๋อกระทาเบิ้งเนาะ
แม่น
ว่าเพื่อนว่าเลข5กับ6กับ0นี่50 60นี่ ตรงกันหลายมองแล้วเดี๋ยวนี้ข้าเจ้าขายจ้อยบ่เดี๋ยวนี้ลอตเตอรี่เบิดแล้วเมื่อใดก็บ่จัก
ตามหาเอาเนาะ
ครับผมแต่ว่า โดยส่วนมากไปหลายๆสำนักก็ให้ว่ามาตรงกันเนาะ
ครับ
50 60อย่างเช่นทั้ง ส่วนน้องทั้งน้องภูมินะอาจารย์
โอ
ก็ให้50
้
60เลขอาจารย์
เนี่ย
ได้มาแต่ก่อนหน้าน้องภูมิสิได้พุ่นละ
ต่องวดฝันต่องวด
แต่ฝันตองวดก็คืออาจารย์ตีไว้ก็คือ 560คันซับไปซับมามันก็
แม่น
เป็นเลขตัวเดียวกันนั่นละว่าแล้วก็ได้
แม่นอยู่
ครับผมมี04นำอีกต่างหากคุณท่านเนี่ย
<laughs>
เออ
ตรงกันโดยบังเอิญ
ตรงกันโดยบังเอิญวันต่อไป
เออ
อัน0550พร้อม
โอ้ยฝนนี่ก็ยังแม่นตกดีกำลังสิป้อนใส่เสียงฝนแล้วล่ะ
ว่าถึงฝนนี่ก็เป็น04ดิ
บ่
บ่ได้ดูสิบ่แม่นน้ำเป็นหนึ่งบ่
น้ำเป็นหนึ่งเด้
เอาก็ดีกันทั้งซุ่มทั้งเย็นบ่เป็นหยังดอก
ครับ พ่อไปละอาจารย์ในส่วนสีที่ดีท่านี่ยัง
บ่ยังโอ้ยเสาบ่มีสีเลยส่วนเสา
พ่อไป เสาบ่มีสีโอ้ยังว่าพ่อมันก่อน
เสาบ่ทันได้มีสีทาดิ แต่ผนังใหญ่
ฮะ ก็ค่อยเป็นค่อยไป
ญาติโยมผู้ใดเพิ่นอยากโมทนานำเฮาเนาะ
ครับ
เสาเด้อทาสีเสาซอยกัน
ถ้าสีเสาศาลา
วัตถุปัจจัย แม่น
ครับ
ก็ยังขาดนั่นล่ะมันไปบ่ได้มันฝนตกเนาะ
เออครับผม
แต่ว่าอยากหันมีศรัทธาก็มาเบิ่งก็ได้ มาเฮ็ดมาเบิ่งก็ได้ซื้อมาให้ก็ได้แต่ว่าเอาสีเดียวกัน
ครับ เอาเฮ็ดให้มันเป็นสีลุ่งรถ
เอาเป็นสีทองซาเสานั่นสิงาม
เสา เสาหนึ่งสีหนึ่งเสาหนึ่งสีหนึ่งไปรถ ศาลาหลากสีว่าซั่น
ศาลาหลากสี
เฮ็ดคือ อิหยังก็ โรงเรียนอนุบาลนี่บ่
อยู่วัดกะบ่มีหยังมีแต่อยากเฮ็ดอยากสร้าง
บัดนี้ก็สิสรุปที่บัดนี้อาจารย์เนาะ
เออ
ฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนเลขแมวของอาจารย์วัดดงนาเพลิน
เออ
นะครับเลขแมวนี่อาจารย์มั่นใจหลายก็คือ196นี่ละไป
แม่น
196
เออ
แล้วก็มี295นะครับเลข3ตัวเลขแมวจับนี่มี2ตัว
แม่น
3ตัวเนาะเลข3ตัวนะมีอยู่2ชุด
แม่น
ว่ามันสิสับสน แล้วก็มี88เบิ้ลน้ำ
เออ
แต่ว่าแมวหยิบรอบ2กับรอบแรกนี่มาตรงกันก็คือ196
196
ครับผม เนี่ยอันนี้เราสำคัญ
เออ
แต่บัดนี้ในส่วนเลขฝันอาจารย์มานี่ ในส่วนเลขฝัน เลขฝันอาจารย์กตี หลายตัวแน่แนวฝันเนาะกตีไปเนาะแต่ว่าที่จริงเราถือว่าบ่หลายตัวดอก
มีตัวเดียวดึงออกมาซื่อ
ดึงออกมาซื่อๆ
แม่มีตัวเดียวเราดึงออกมาคือ
เอาง่ายๆว่ามีเลขนี่มี40 50 60เท่านั้น
ปกติมีเท่านี้ครับตัวนี้
ครับ
ดึงออกมาคือ
ครับ
เออ
มาวันที่คักอยู่ดอกเว้ยเลขวันนี้วันแม่นทีนี้ไปใช้บ่มุมแล้วเลขศูนย์อาจารย์เอ้ย
เออ
ทารถวันนี้ทาเฮ็ดทาสร้างรถอาจารย์เอ้ย
แม่นอยู่
เลขออกมางวันนี้560 จี๊ดๆรถ
เออ
อาจารย์ดงนะเพื่อนนี่โอ้ยย่านได้ หาหม่องใดบ่อยู่
ได้หอดกำแพงเนาะ
ครับ
แห้งอยากสร้างแห้งอยากเฮ็ดอยู่โอ้ย
ยังบ่มีหยังจักอย่างเนาะวัดยังบ่มีหยังจักอย่าง
บ่เลย
ให้ว่าขุดแต่บ่พ่อพระจำพรรษาจ้อยต่างหากนี่เดี๋ยว
พุทธก็เฮ็ดบักอย่างงามเลยพูนเอาไปไฟเฮ็ดตุงเฮ็ดข่าวเฮ็ดไฟว่าเอา
โอ้ยนั่นล่ะ เอาง่ายๆว่าเอาวัตถุดิบอยู่ในวัดนี่ล่ะ
แม่นแม่น
ที่เฮาหาได้นี่ล่ะไม้ไผ่น้ำวัดน้ำว่านี่ล่ะ
ก็เป็นจังบุญจังหนึงแม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะ
ครับ
เพิ่นโอนเงินไว้ซื้อโลซิ่งมุ่ง
โอ้มาให้ซื้อหลังคาเหล็ก
เอาย่างหนาเลยเพิ่นว่า
โอ้ยสาธุเด้อสาธุสาธุ
ใส่ยั่วกับข่าวมันเป็นไม้ไผ่บาด
ครับผม คือบ่สมประกอบกันแต่เนาะ
โอ้ ย เออเอาเฮ็ดไปอยู่ไปเนาะ
ครับ
สิพ่อดอกบอกอันมันดีๆเฮ็ดเนาะพ่อจะว่าบ่
คันสมมุติว่า มีจตุปัจจัยมาบัดนี้ก็สิลื้ออลูซิ่งออกบัดนี้สิเฮ็ดหลังคาเป็นโครงหลังคาเป็นเหล็กซะบ่บัดนี้
เฮ็ดไหมเราเฮ็ดเป็นเล็กกันเรา
อันนี้มันสิได้พอปีบ่ได้มอดจอนี่ก็จบต้นตัวนี้ปิดฉากต้นตัว เนาะ
เฮ็ดซ้ำได้อยู่
ก็สรุปตัวเลขเด้อครับพ่อพี่น้องครับงวดวันที่1 กค
เออ
2565ซึ่งเลขที่อาจารย์มั่นใจในส่วนอาจารย์ วัดดงนาเพลินมั่นใจก็คือเลขฝัน เลขแมวก็มั่นใจเลขฝันก็มั่นใจ ซึ่งกติมาร่วมกันแล้วเนาะมาพินิจพิจารณาดีๆแล้ว ว่าจะเป็นเลขแมวหรือเป็นเลขฝันนี่ มาสรุปแล้วว่าหลายตัว
บ่หลายตัวบ่หลาย
ว่าหลายตัวเป็นเลขสาม เป็นเลขสามตัวอยู่มีอยู่สามชุดเท่านั้นเด้
ครับ
บาดนี้มาแตกย่อยออกมามาตัดหกประตูอย่างต่างๆนานาเนี่ยมันก็เลยคือหลาย นะแต่ว่าเลขฝันนี่ซ้ำเป็นตัวเดียวกันละ560
ครับ
เนาะ
ครับ
มาตัดออกมากับ60 50
ครับ
แล้วก็56นี่ตัดออกมาจาก560
ครับ
แล้วก็มี04เพิ่มเข้ามา เรื่องตัวละเลขอายุเพิ่นเด้เลขอายุพี่ชายเล่าน่ะ
62บ่
ผู้เขาหู้มันบ่
62
62
เกิดพ.ศ. 04
ครับ นี่62พอดีเนาะ
เออ
เอาสั่นตัวอาจารย์เนาะบัดนี้สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ได้บัดนี้อาจารย์
ครับ
ครับผมครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
สาธุสาธุ